ทานนะฮะยังไม่ได้ ทำตามประเพณี ของเราเมื่อเรามาเล่น ในเมืองแบบนี้นะฮะ เราควรจะ เรียกแขกที่เดินไปเดินมาสักนิดหนึ่ง พร้อมไหม 1 2 3
ขอเสียงข้างหลังนะครับข้างหลัง เขาจะหาว่าเรามองไม่เห็นนะฮะจะน้อยใจกันเห็นทุกคนนะครับผม
หรือใครก็ตามนะฮะที่เดินอยู่แถวๆนี้หรือว่าฝั่งตรงข้ามอะไรก็ได้
หรือไม่ก็ เวทีนู้นเวทีนู้นด้วย
ฮะ ใครจะมาจอยกับเราเนี่ยทันนะฮะ
ใช่ กี้ได้ถึง
เมื่อกี้อะไรลั่นออกมา เสียงแมนมากจริงๆ
ไม่ใช่ซาวนี้แน่ๆไม่ใช่แน่ๆมัน
วันนี้พี่โบไม่อยู่นะฮะเราจะไม่มีการคัดออก อึ้งอึ้งงงงกันใหญ่มีเก็ตกันอยู่ประมาณเนี้ย กับตรงนู้นนิดนึง เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าว่า วันนี้เราไปทำอะไรกันมาฮะตอนก่อนที่จะมาเล่น
อะไรกันมา
คุณอย่าไปขยี้สิครับ ถ้าคุณ dead air นานๆเนี่ยเขาก็จะคิดกันแล้วล่ะ ยังไงอ่ะ ซับหน้าอีก เรียกกำเดาไหลเลยเหรอ จริงเหรอ เราเองก็ได้ก็ ไหลจริงเหรอ ขี้มูกทั้งนั้นไม่เห็นมีเลือดอะไรจากไหน จะอู้ก็บอกมา อาจจะเล่าไหมฮะ
เขาบอกว่าเป็นหวัดอยู่จะแกล้งทำไมวะ
อ๋อ นึกว่าพูดว่าไปทำอะไรกันมาเรียกกำเดาไหล ก็วันนี้เราไป ถ่ายสปอตคอนเสิร์ตมา ใช่ฮะ ก็ คิดว่าน่าจะได้ดูกัน
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้มากๆอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่ ถามหามา มีใครอยากไปดูคอนเสิร์ตเรามั่งเนี่ย และที่ไม่ยกมือตรงนี้ ยกนิดหนึ่งก็ได้ฮะยกแล้วก็ไม่ไปก็ไม่มีใครว่า ให้เราใจชื้นสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ คอนเสิร์ตเราจะมีต้นปีหน้านะครับถ้าเกิดใคร ว่างๆอยากทำบุญให้เราสองคนก็ซื้อบัตรแล้วก็ไปดูกันได้ ต่อลมหายใจเราสักนิดหนึ่ง
ทำ บุญ ขอความกรุณาด้วยแล้วกันถ้าพูดขนาดนี้นะฮะ
ฮะ ไปต่อกันดีกว่า
ต่อเลยเนาะ